สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำ แกง ซุป เห็ดนางฟ้านะคะ เราจะมาทำซุปเห็ดนางฟ้า ก็จะมี ต้นหอม แล้วก็จะมีซุปเห็ดนางฟ้าตัวนี้ค่ะ เป็นแบบสำเร็จรูป ข้างในก็จะมี หน่อไม้ มีเห็ดนางฟ้า มีพริก มีใบแมงลับ มีชะอมค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ สะดวก พร้อมทำกินเลยค่ะ พร้อมแกงได้เลย แล้วก็มีน้ำปลาร้า น้ำปลา แล้วก็จะมี ที่โขลกไว้จะเป็นข้าวเบือค่ะ อันนี้จะเป็น ข้าวเหนียว แช่น้ำค่ะ แล้วก็มาตำมาโขลก ตัวนี้ก็จะเป็น หัวหอมกระเทียมแล้วก็พริกแห้งค่ะ โขลกรวมกัน ในหม้อนี้ก็จะเป็น น้ำย่านางค่ะ โอเค ไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาต้ม น้ำย่านางให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่เป็น หัวหอมกระเทียมแล้วก็ พริกแห้งที่เราโขลกไว้ค่ะ ตัวนี้แบบดีมากๆเลยค่ะ มีครบทุกอย่างให้ คนที่อยู่ต่างประเทศก็ จะได้ทำกินแบบง่ายๆค่ะ สะดวกรวดเร็วค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่จะเป็นน้ำย่านางนะคะ ใส่น้ำข้าวเบือลงไปค่ะ เพื่อให้ แกงของเรา มันข้นค่ะ ใส่ลงไปแล้ว หมั่นคนนะคะ เพราะว่า เดี๋ยว ข้าวเบือมันจะ ไหม้ติดก้นหม้อค่ะ ใส่พริกแกงลงไปค่ะ ต่อไปก็ ใส่หน่อไม้ลงไปได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็น ซุปเห็ดนางฟ้าค่ะ ก็จะมี หน่อไม้ มีหน่อไม้ มีเห็ดนางฟ้า มีพริก มี ชะอม แล้วก็มี ใบโหระพาค่ะ สะดวกมากเลยค่ะ คนที่อยู่ต่างประเทศก็จะสะดวกมากเลยค่ะ มีครบทุกอย่างพร้อมแกงได้เลยค่ะ เราให้น้ำเดือดแล้วเราก็จะมาปรุงกันค่ะ ต่อไปเราก็จะมาปรุงกันค่ะ ใส่น้ำปลาร้า นัวๆเลยจ้า ใส่แค่น้ำปลาร้า ก็แซ่บนัวแล้วจ้า แบบนี้แบบดีมากเลยค่ะ มีลูกโดดให้ด้วย มีหน่อไม้ เห็ดนางฟ้า ชะอม ใบแมงลัก แล้วก็มีลูกโดดให้ค่ะ พริก เป็นลูกๆแบบนี้ พร้อมแกงเลยค่ะ ชิมกันค่ะ ใส่แค่น้ำปลาร้าก็แซ่บแล้วค่ะ ดูค่ะ ดูความน่ากิน แล้ว ใส่ต้นหอมเลยค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไป เสร็จแล้วค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ ทำง่ายมากเลยค่ะ ทำง่ายอร่อยด้วยค่ะ สะดวกรวดเร็วมากเลยค่ะ แค่นี้ก็แซ่บแล้วจ้า ตอนนี้ แกงซุปเห็ดนางฟ้า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมอร่อยแล้วค่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด ติดตามที่ Facebook Fanpage นะคะ Noy Ma Share ค่ะ ชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและเข้ามารับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ชมคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดตรงนี้ตรงนี้เลยค่ะ กดเลยได้นะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ